สาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะครับอัพรูปลง IG บอกเลยว่าแซ่บมากๆ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยได้โพสต์รูปเกี่ยวกับความแซ่บความน่ารักความสวยของเจ้าตัวเนี่ย เจ้าตัวยังให้แคปชั่นด้วยนะครับว่า พักแขนเฉยๆ โดยโพสต์นี้ของสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะครับมีทั้งหมด 9 รูปด้วยกันทุกคนเนี่ยสามารถเลื่อนดูได้เลยนะจ๊ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับยังมีเพื่อนในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนหนุ่มนายณภัทรเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ด้วย ซึ่งหนุ่มนายณภัทรนะครับคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปไฟ 2 ดวง และยังมีใบเตยอาสยามนะครับคอมเมนต์ด้วยว่าโซฮีของแม่
นอกจากนั้นนะครับยังมีแฟนคลับมากมายเลยเข้าไปคอมเมนต์สาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ไม่ว่าจะเป็นคนสวยขาสวยมากจริงๆ คนสวยของน้องนาย สวยออร่าสุดๆ น่ารัก โหคุณพี่แซ่บเกิน นี่แค่พักแขนนะแซ่บไม่ไหว ถ่ายกับท่อน้ำยังไงให้ดูแพง สวยแซ่บมาก ลุคนี้ชอบ สวยค่ะ ฮอตประหลอดแตกเลยจ้า อันนี้เป็นเพียงคอมเมนต์บางส่วนจากแฟนคลับเท่านั้นนะครับ จริงๆเนี่ยมีเยอะมาก แบบอ่านไม่หมดจริงๆจ้า